สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของมื้อวันที่สามเดือนเมษายนค่ะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาไปพี่น้องวัดเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะอ่าจากเซียนดำดินค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะ มื้อวานนี้แนวทางของเซียนดำดินเล่าเกือบแม่นเขาสามตัวโตดเล่าให้วิ่งวิ่งศูนย์กับสามเขาวิ่งศูนย์นะคะบริจับคู่สองตัวค่ะเราให้เก้าศูนย์กับหกศูนย์กะเข้ามาทั้งบนทั้งล่างเก้าศูนย์หกศูนย์แล้วสามตัวเราจับคู่ให้เก้าเจ็ดศูนย์พี่น้องคะเกือบแม่นเขาสามตัวโตดค่ะเอามื้อนี้นะคะ มื้อนี้แอดก็เลยได้ติดตามให้นะคะสำหรับแนวทางอ่าตำลาวของเซียนดำดินนะคะติดตามไว้ตั้งแต่ อ่าหัวปีเลยพี่น้องเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็สิมีหลายอาจารย์นะคะหาที่แอดลงซาคือจังมื้อวานนี่แอดลงซามื้อวานนี่ก็ขอโทษขออภัยนะคะพี่น้องคะมื้อนี้แอดลงให้ตั้งแต่หัวปีเลยพี่น้องเอาแนวทางเช้านี้นะคะตำลาวของเซียนดำดินค่ะสิได้มาเป็นตัวใดไว้พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
บ่นี่
อันละค่ะสวัสดีค่ะเซียนดำดินค่ะสวัสดีนะคะ
ครับสวัสดีครับแอด
มื้อนี้มาถาม เพื่อนบ้านตั้งหัวหัวปีเลยล่ะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวบ่ทันนะ
<laughs> แม่นเดี๋ยวสิบ่ทันเมื่อวานก็ลงคำเพิ่นก็หาบ่เห็นค่ะ
อ๋อ เอาเริ่มเลย
ค่ะ
วิ่งเก้ากับหก
วิ่งเก้ากับหกค่ะ
จับคู่
ค่ะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้าค่ะ
สองเก้า
สองเก้าค่ะ
หกเก้า
หกเก้าค่ะ
เจ็ดหก
เจ็ดหกค่ะ
สองหก
สองหกค่ะ
แอดกัน เจ็ดศูนย์กับสองศูนย์ไว้ในเด้อคันศูนย์ไหลนี่คือมาตัวนี้แท้
กันเจ็ดศูนย์กับ กับตัวไหนนะคะ
สองศูนย์
เจ็ดกันเจ็ดศูนย์กับสองศูนย์นะคะ
ครับ
อืม
สามตัววันนี้ครับ
ค่ะ
สองเจ็ดเก้า
สองเจ็ดเก้าค่ะ
สอง สองเจ็ดหก
สองเจ็ดหกค่ะ
ครับรถทั้งเลย
อืมนี่เท่านี้
ครับ
เน้นเจ็ดเก้ากับเจ็ดหกตีค่ะ
เน้น เน้นสองเก้า
สองเก้า
สองหก
สองหก
ครับ
ค่ะ มีสำนีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
สิลงตั้งหัวปีเลยเพิ่นหาเพิ่นลงลงคำนั่นเด้ตนเขาเจ้าเนาะค่ะ
เออแม่นอยู่ดอก
เออ อันเบิ่งแล้วด้วยนี่ล่ะลงคำเพราะว่ามันมันหลายคนเนาะมันก็ลงบ่ทันก็เลยว่าสิตามตั้งหัวปีเลยค่ะ
แม่น ครับครับ
ค่ะโอ้วังนึกเอาเนาะเขาบนล่างนั่นนะคะเขาวิ่งพร้อม
เออ โอ้ยแอดเบิ่งเบิ่งในเฟซน่ะอู้ผู้ใดก็มาสี่มาหกมาแปดหลายหลายเนาะผู้ใดก็มาสี่มาหกมาแปด
ค่ะ
โอ้ยนึกนอนนึกอยู่ตายหาแล้วไอ้สามกับศูนย์กูสิมาบ่เนาะมานอนคิดเนาะเอ้าสูตรไผก็สูตรไผละวะก็เลยคิดจังซี่นะ
แม่นอยู่ ค่ะ
สูตรไผสูตรมันดังคักเมื่อวานนี่น่ะเขาเฮินมาตามเลขรัฐบาลนะ
อืม ค่ะ
เขาเฮอแปดเฮอหกเฮอสี่หลายเมื่อวานเนี่ย
อืมค่ะใครอยู่ตัวหน่วยเห็นเขามาเฮอตัวนั้นบ่ไปเฮอนำเขาน่ะเนาะ
บ่เฮอแล้วเนาะเฮาก็สูตรของเฮามันไปจังซี่เฮาก็ต้อง
เออสูตรเฮามันก็คักอยู่แล้วเนาะจักงวดแล้วก็ของเซียนดำดินนี่น่ะค่ะ
เฮาต้อง เนี่ยงวดยี่สิบเก้าเนี่ยอาจะผ่านหรือบ่ผ่านก็คอยดูต่อไป
โอ้อันมื้ออื่นนี่งวดที่ยี่สิบเก้าติคะ
ยี่สิบเก้านี่ แม่น
โอ้ค่ะค่ะ
ที่เดินยาวอยู่เด้
โอ้ยาวแล้วเนาะค่ะเนาะ
ยาวยาว
ยี่สิบเก้างวดเนาะอืม
ครับ
ค่ะได้เลยค่ะมื้อนี้โอเคนะคะ
โอเคครับ
เอาขอบคุณหลายๆนะคะโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ สวัสดีครับแอด
ค่ะสรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแนวทางจากเซียนดำดินนะคะแนวทางตำลาวมืออื่นนะคะพี่น้องคะเอาเซียนดำดินเล่าไหมาอ่าแอดตามตั้งหัวปีเลยได้อพี่น้องเพราะว่าเมื่อวานนี้เซียนดำดินกับแอดก็ได้ลงเล่าตอนค่ำนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็เลยติดตามเล่าตั้งหัวปีเลยพี่น้องพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เป็นอ่า เอฟ ซี ของเซียนดำดินนะคะพ่อแม่พี่น้องถ้าแคปหน้าจอเซฟเซฟเอาไว้เราก็อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแนวทางของเซียนดำดินนะคะแนวทางต่ำล่างมืออื่นนะคะวิ่งบนล่างเก้ากับหกค่ะพี่น้องคะเก้ากับหกแนวทางจับคู่ค่ะมีเจ็ด เก้า สอง เก้า หก เก้า เจ็ด หก สอง หกนะคะเจ็ด ศูนย์ สอง ศูนย์ สามตัวสอง เจ็ด เก้า สอง เจ็ด หกนะคะพี่น้องคะมื้อนี้เซียนดำดินเราเน้นไปที่สอง เก้าแล้วก็สอง หกนะคะสอง เก้ากับสอง หกนะคะแล้วก็ตัวกันคือเจ็ด ศูนย์กับสอง ศูนย์นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะวันนี้นะคะสำหรับแนวทางของเซียนดำดินงวดที่ผ่านมาเข้าวิ่งศูนย์นะคะพี่น้องคะเป็นยังไงให้แหละอันนี้พี่น้องเห็นชัดบ่คะเข้าวิ่งศูนย์นะคะเราให้วิ่งศูนย์กับสามเข้าวิ่งศูนย์แล้วก็จับคู่เข่าเก้าศูนย์หกศูนย์นะคะเข่าทั้งบนทั้งล่างเป็นตัวกลับเก้าศูนย์หกศูนย์ สามตัวเกือบเป็นสามตัวแตกแล้วให้เก้าเจ็ดศูนย์นะคะพี่น้องคะเอาอันนี้เป็นแนวทางของเซียนดำดินนะคะอ่ามือวันที่สองเมษายนนะคะกะเข้ามาทั้งบนทั้งล่างเข้ามาทั้งเลขวิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็เลยได้ลงให้อ่าเบิ่งตั้งแต่หัวปีได้พี่น้อง ให้พ่อแม่พี่น้องไอ้นี่แคปไว้เด้อเด้อพี่น้องเด้อแคปไว้แล้วก็อย่าลืมนะคะพ่อแม่พี่น้องคะแคปไว้แล้วก็ห้ามลืมนะคะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็สิมีหลายอาจารย์แอดยานแอดติดตามให้มันสิค่ำมันสิช้าคือจังเมื่อวานนี่เด้อพี่น้องทุ่มนึงพุ่นนะกว่าสิได้ลงของเราเนาะหกโมงทุ่มนึงพุ่นนะพ่อแม่พี่น้อง นั่นล่ะแอดก็เลยลงไว้เลยมื้อนี้นะคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางเช้านี้นะคะแนวทางจากเซียนดำดินนะคะจังใดก็อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่านะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากเซียนดำดินค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกนะคะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะ เขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้อนี้ลงไว้ให้เบิ่ง ก่อนเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเพราะว่ามื้ออื่นนี่ก็สิก็สิยากหลายอาจารย์เนาะพี่น้องเนาะก็เลยลงไว้ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอ่าตั้งแต่มื้อนี้ไปเป็นต้นอ่า ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งตั้งแต่มื้อนี้ไปเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องคะมื้ออื่นมันก็สิยากนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ อ่าเซียนดำดินเราว่าแนวทางเขามาแล้ว ยี่สิบเก้างวดแล้วเด้อพี่น้องเด้อยี่สิบเก้างวดแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ก็ให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะยี่สิบเก้างวด เดินมายาวเลยนะคะอ่าสูตรนี้ นะคะพ่อแม่พี่น้องคะ แล้วก็บ่รู้ว่าสิสิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าสูตรเดินมายี่สิบกว่างวดแล้วนะคะให้พ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาเช้านี้นะคะแนวทางของเซียนดำดินนะคะทั้งหมดทั้งมวลสำหรับแนวทางตำลาวค่ะกะมีเพียงส่ำนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะแอดกะสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ